สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับฉันนิชกันนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม HAYATE นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาลงแรงเล่นตัวละคร HAYATE นะครับ เปิดไปเลย First pick HAYATE นะครับผม ตั้งแต่ผมเล่น HAYATE มานะครับ อ้อยเป็นฮีโร่ที่ใครเล่นเป็นเนี่ย ผมชนกับเขาไม่ค่อยไหวนะ สู้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ อ้อยเจอคนที่เล่นเป็นไม่ไหว <laughs> ดูเกมนี้ว่าผมจะไหวไหมนะ ทอนต้นเกมเนี่ยเราเราสู้ได้นะ ถ้า late game มาทอนสไลด์เราก็ตายแล้ว เราพยายามจะเอาเงินก่อน เอ้ย เราไม่ได้นก เราสู้ได้ เราสู้ได้นะครับ ทอนเล่นสามสี สไลด์ไปหนึ่งที ปึ๊บ กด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  เจ็บเจ็บเจ็บ ทอนสไลด์แล้ว ยิง ยิง อุ้ยอุ้ยเกือบตาย เกือบตาย อุ้ย เกือบตาย ทอนซิปน่าจะเดินมาปล่อยน้ำลายนะ เอาได้ เอ้ย ดึงไม่โดน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้นะ ได้ first blood เอา first blood สวยครับ เอ้า ไม่ได้ first blood เลยเนี่ย ผมต้องล่ากมังกรออกมาให้เพื่อน ให้เตะเป็นตัวที่ออก object เร็วนะครับ อ้อยมา ออกไปก่อน วัดเชิงกันหน่อย วัดเชิงกันหน่อย วัดกันไปหน่อย วัดกันไปหน่อย เกือบตายอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดผมหนึ่งหนึ่งกับทอนนี่ไหวนะ ทอนเงินเยอะกว่าผมสองร้อย ผมจะรอทอนสไลด์ โอเค โอเค ทอนสไลด์ไปแล้ว โอเค สวน stat ครบแล้วลำ ได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ไม่รอดนะ แรกๆกันไป <laughs> ไม่รอด ทอนน่าอยู่ตรงพุ่มนี้ โดน ผมจะรอร้านยังไงดีนะ อุ้ย ไม่ได้ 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 สี่ตัว อ่า แล้วก็เราต้องเช็คก่อนนะว่าซิปออกเกาะน้ำแข็งหรือเปล่า โอเค ซิปยังไม่ออกเกาะน้ำแข็ง เราช่วยเพื่อน ตายหนึ่ง ซิป เอาซิปต่อ โอ้โห ทอนสไลด์ โอ้โห ตาย ไม่เป็นไร ลิงไหว เอ้ย ลิง ลิง หืม เอ้ย ลิงเข้าสวยมาก โอ้โห ซิปอม เราเอาเงินก่อน เราไม่รีบ เพื่อนไฟอยู่ เพื่อนไฟอยู่ ช่วย ช่วย สวยแก๊ก เก็บ stat ไปก่อน แล้วก็ลำ ลำ ลำ ตาย สวยครับ ผมไปก่อน ผมไปก่อน เพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวทอนสไลด์แล้วผมตายเลย เดี๋ยวผมจะดึงสายตาที่ล่าง เพราะว่าผมเดินไปยังไงก็ไม่ทัน เอาป้อมล่างคืน ซิปมา ซิปทอนอยู่นี่เพื่อนน่าจะไหว ไหวไหม สวย อืม มัวดูแต่เพื่อนเลยจะตายเอง ผมจะพยายามกันป้อมไว้นะ ซิปอม อุ๊ย แย่ แย่ ผมต้องหนีก่อนอะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ทอนแรงแล้วนะทุกคน ขอแดงเลยแล้วกันนะ ขอ ขอแดงไปเล่นนะ ก็ได้ขวานสโลแล้ว ถ้าเกิดได้ขวานสโลเนี่ย ผมโซโล่ได้ โซโล่อ้อยได้ ผมรอเติมเพื่อนรออ้อยโหนมา จะมีคนเดินมาตะกันล่าง อ้อยค่อนข้างที่จะเจ็บ มาดิ มาดิอ้อย อ้อยจะรอเคลียร์ dark นะครับ ผมจะรอกันไว้ อ้อยเจ็บ อ้อยยังไม่ตินะ ผมเลยยังไม่ลำนะครับทุกคน ผมหลบมาตรงนี้ อึ๊บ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  ผมหลบ ซิกแซก หลบ โอ้โห อ้อย เฮ้ย อ้อยใจเสียแล้วหรือเปล่า ถ้าเมื่อกี้ผมหลบผิดทางคือผมตายเองอ่ะ อ้าว งั้นผมล่างยาวนะ ทอนอยู่ไหน ทอนอยู่บน ม้าอยู่ไหน ผมจะเอาป้อมให้เพื่อน เอา ได้ไหม กอดซิปมา กอดซิปมา แตก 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 สวย ไปแล้วจู
Destroyed a tower.
กลัวไปเอา กลัวไปเอาคลิปกลางแล้วแบบทอนเคลียร์คลิปนะครับ ทอนกับเตี่ยวเป็นตัวที่เคลียร์คลิปเร็วมาก ป่าตรงข้ามตายแล้วเนี่ย เราเอา dark ได้ เพราะว่าเอาง่ายๆดีกว่า มาอยู่นี่ โซโล่มาได้ปะ เอ้ย ผมลำผิด ตาย ตาย โอ้โห ผมตายนะครับ ผมวืด ผมพลาด ผมพลาด ทุกคน ผมพลาดนะ เมื่อกี้ผมเข้าพลาด ผมลำบืดแล้วผมฟิกมั่วด้วยตอนนี้ ลิงไม่ไม่ หลบได้ มาแก้มือกันหน่อยป่ะ อุ้ย มา skill มัน stun นี่หว่า เคียวแตก สวยครับ เมื่อกี้ผมช่วยลิงไม่ทันนะ อ้อย พิมพ์ก่อน ลิงตีเข้านะ แต่แค่ทีมซิปมันช่วยอ่ะ เออ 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 แอสเซนการ์ดแข็ง ผมมา อุ้ย ไม่ได้ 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 เอาแดงก่อนแล้วกัน ไม่เป็นไร อย่างน้อยเหลือผมกับแก๊ส ทอนแรงมาก สวย ไม่ได้อ่ะ ไปก่อน เดี๋ยวอ้อยโหนมา ผมรอสไลด์ ปึ๊บ อุ๊ย โอ้ตาย
Defeated. Your tower has been destroyed.
เออ แกอย่าตาย เออ สวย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  เออ อุ๊ยอุ๊ย
Enemy has been defeated. Enemy ultimate.
เอเซนการ์ดเกิด โอ้โห
Your tower has been destroyed.
เสียว เรา เรายื้อให้อ้อยเกิดไม่ได้อะ
An enemy has been defeated.
เราต้องตีให้เพื่อนมาเอานะ เรา เรายื้อเวลาให้อ้อยเกิดไม่ได้ ไม่งั้นเรามีสิทธิ์เสีย เราต้องได้ เราต้องได้ ผมจะเข้ามาตีตรงนี้ ผมได้ สวย สวยเพื่อนได้ ลำ ม้า สวยม้าตาย
Defeated an enemy. An ally has been defeated.
สวย
Ultimate.
ผมฟิกตามนะ สวยครับ
Kill.
จบได้ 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 ผมมีตายเกิดแล้วด้วย เอ้ย เพื่อนไม่จบ <laughs> ชนะ คืออยากจะบอกว่าเกมนี้เนี่ย ตัวผมไม่ได้โชว์อะไรเลยนะครับ ทีมเล่นดีมาก จะเป็นทางด้านของลิง แก๊กนาคอสนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านของอีกตัวหนึ่งตัวอะไรวะ นั่นแหละ เล่นดีหมดทุกคนนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ผมจะได้ทำคลิปแบบนี้มาให้ทุกคนดูอีกนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ฝากทุกคนติดตามด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ